ครั้งนี้ที่นี่อ่างทองนะครับ จะพาคุณผู้ชมได้ไปเที่ยว เยี่ยมชมในเรื่องของวิถีชีวิต การทำเส้นขนมจีนกันครับ พี่เขาบอกว่าเราต้องไปแต่เช้านะครับ เราก็ตื่นกันตั้งแต่ตีสี่กว่าๆเลยครับ และก็ต้องไปถึงกันที่บ้านทำขนมจีนนะครับ ประมาณช่วงตีห้าด้วยกัน เพราะว่าเขาทำเฉพาะแค่ช่วงเช้า วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ต้องติดตามกันเลยครับ กับวิถีคนทำขนมจีนที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ
วันนี้ที่นี่อ่างทองนะครับจะพาคุณผู้ชมนั้นได้มาสืบสานตำนานขนมจีนป่าโมกจากวิถีทำเส้นสู่ความอร่อยบนจานครับในอดีตชุมชนป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนั้นเคยเป็นที่รู้จักในนามของหมู่บ้านขนมจีนที่มีบรรยากาศคึกคักและเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของแป้งขนมจีนที่อบอวลไปทั่วทุกเช้าตรู่แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปความเปลี่ยนแปลงก็ได้เข้ามาเยือนชุมชนแห่งนี้ทำให้ปัจจุบันเหลือเพียงบ้านหลังเดียวที่ยังคงสืบทอดภูมิปัญญาอันเก่าแก่นี้ไว้ได้อย่างภาคภูมิใจนั่นก็คือบ้านขนมจีนของแม่วันนาครับบ้านขนมจีนแม่วันนานะครับคือทายาทรุ่นที่สี่ที่สืบทอดวิชาการทำขนมจีนมาอย่างยาวนานเกือบหนึ่งร้อยปีจากรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยความพิถีพิถันและความตั้งใจในการทำทำให้เส้นขนมจีนของที่นี่นะครับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครนั่นก็คือเส้นเล็กเหนียวนุ่มที่ได้จากวัตถุดิบแป้งเกรดคุณภาพเยี่ยมและถึงแม้ว่าจะมีการนำเครื่องจักรที่ทันสมัยเข้ามาช่วยในกระบวนการผลิตนะครับแต่กรรมวิธีและสูตรลับต่างๆก็ยังคงเป็นแบบดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานครับสำหรับผู้ที่สนใจที่อยากจะเข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตการทำขนมจีนแบบนี้นะครับแนะนำว่าเข้ามาที่นี่ช่วงเวลาประมาณตีสี่ถึงตีห้านะครับเราจะได้เห็นขั้นตอนการทำเส้นขนมจีนอย่างใกล้ชิดตั้งแต่การผสมแป้งไปจนถึงการจับเส้นอย่างประณีตบรรจงเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการจำหน่ายการมาอุดหนุนเส้นขนมจีนของที่นี่จึงไม่ใช่เพียงแค่การซื้อของกินธรรมดาแต่จะเป็นการช่วยอนุรักษ์อาชีพการทำเส้นขนมจีนที่เป็นหนึ่งเดียวของอำเภอป่าโมกให้คงอยู่ต่อไปนะครับเพื่อให้ลูกหลานในอนาคตยังได้เห็นและได้มาสัมผัสวิถีชีวิตอันทรงคุณค่าแบบนี้ไว้นะครับหากคุณผู้ชมสนใจที่จะสั่งจองเส้นขนมจีนอร่อยๆแบบนี้ของบ้านแม่วันนาก็สามารถติดต่อได้นะครับที่น้องบอล ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สาม สาม เก้า เจ็ด ครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้นะครับและก็เห็นถึงความตั้งใจในการทำเส้นขนมจีนแบบดั้งเดิมถ้าจะให้การเดินทางครั้งนี้สมบูรณ์แบบก็ต้องไม่พลาดที่จะมาลิ้มลองความอร่อยบนจานกันที่ร้านขนมจีนคุณย่าและกาแฟสดร้านนี้คือการต่อยอดภูมิปัญญาของหมู่บ้านขนมจีนสู่ธุรกิจร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับของดีในท้องถิ่นทำให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสรสชาติที่เป็นตำนานอย่างแท้จริงนะครับหัวใจความอร่อยที่ร้านคุณย่าใช้นั้นก็คือเส้นขนมจีนที่ผลิตจากชุมชนโดยตรงทำให้มั่นใจได้ว่าเส้นขนมจีนที่เสิร์ฟอยู่บนจานนั้นเป็นเส้นที่สดใหม่เหนียวนุ่มซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเส้นขนมจีนอย่างที่เราได้เล่าไปแล้วนะครับน้ำยาของที่ร้านก็เป็นสูตรดั้งเดิมที่ปรุงอย่างพิถีพิถันมีความเข้มข้นจัดจ้านให้เลือกหลากหลายเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งขนมจีนน้ำยากะทิ น้ำยาป่า น้ำพริกสูตรโบราณ และแกงเขียวหวาน ในราคาที่คุ้มค่าเพียงจานละ ห้าสิบ บาทนะครับ หรือจะเพิ่มไข่ต้มก็ สิบ บาทเท่านั้นเอง แถมยังตักผักเคียงได้ฟรีตามใจชอบอีกด้วยครับ ซึ่งร้านขนมจีนคุณย่านะครับจะตั้งอยู่บริเวณริมถนนป่าโมกอ่างทอง ตรงกันข้ามกับปั๊มน้ำมัน พี ที เปิดให้บริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น หากใครมาเที่ยวอ่างทอง อยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิต และรสชาติขนมจีนที่เป็นตำนาน ก็อย่าลืมแวะมากันได้ครับ ที่ร้านขนมจีนคุณย่า มาลิ้มลองความอร่อยกันได้เลยนะครับ ซึ่งสามารถติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ที่พี่เต้ยเจ้าของร้านได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง หก สอง และ ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ สาม มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุน และมาสืบสานตำนานความอร่อยของขนมจีนบ้านป่าโมกแห่งนี้ ให้คงอยู่คู่กับจังหวัดอ่างทองด้วยกันต่อไปนะครับ